สวัสดีค่ะ มาตีครีมกันนะคะ ตีครีมทำหน้าเค้กค่ะ ทำแบบรวดเร็วทันใจนะคะ แต่กระเด็นนิดหนึ่งแต่มันยังไม่ เรามาตีครีมกันนะคะ แต่งหน้าเค้ก ช่วงแรกเราก็จะบีบแรงหน่อยนะคะ กระเด็น ตอนนี้เป็นช่วงกระเด็นค่ะ มันยังไม่ ได้ที่ เดี๋ยวมันได้ที่มันจะหายกระเด็นแล้วเราก็จะหยุดกระเด็น โอ้ยกระเด็น วิปครีมค่ะ ใช้วิปครีม เราไม่ได้ใช้ไข่นะคะ จริงใช้ไข่น้ำตาลทรายก็ได้ค่ะเนื้อครีม แต่นี่เราใช้ ครีมสำเร็จเลยค่ะ วิปครีม เดี๋ยวให้ครีมมันตั้งยอดเราก็พอนะคะ นี่ค่ะเริ่ม ข้นละ เริ่มจะได้ที่แล้วค่ะ วิธีตีเนื้อครีมก็แค่นี้นะคะ ง่ายๆ นี่เดี๋ยวเราจะ ไอ้นี่อีกที นี่จะวิปครีมแบบนี้ค่ะ แกลดเนี่ย ใช้ทำหน้าเค้กนะคะ กล่องหนึ่ง กล่องกี่กรัมเอ่ย มันจะไม่บอกว่ากี่กรัม กี่กรัมดี น่าจะสิบยี่สิบกรัม มันไม่บอกค่ะ เดี๋ยวเราจะตีอีกนิดหนึ่งนะคะ อันนี้เราก็จะผ่อนให้มันเบาลงนะคะ คือเราจะไม่เอาข้นมาก ไม่ให้มันจับก้อนมากนะคะ เนี่ยจ้ะ แค่นี้ก็พอแล้ว แต่นี่มันก็ อีกนิดนึงไม่แน่ใจ ได้แล้วค่ะ เอาแค่นี้ค่ะ ท็อปปิ้งเราก็จะใส่ตัวนี้นะคะ เป็นผลไม้เป็นแยมนะคะ เป็นลิ่งง่อน เราก็จะใส่ตัวนี้มันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆ ใช้กินกับกาแฟค่ะ ทำง่ายๆค่ะ ง่ายๆสไตล์ยายจาเหมือนเดิมเหมือนเคย เอาแบบง่ายๆ อย่าไปยุ่งยาก อ๋อ ลืมไปค่ะ นี่อันนี้ขนมปังเราก็ซื้อสับแผ่นสำเร็จมานะคะ แค่เรามาตีครีม จะให้สวยเหมือนในร้านค้าก็คงไม่ใช่ละค่ะ เอาไว้กินกับกาแฟค่ะ มันก็จะ อร่อยไปอีกแบบนึง อร่อยตาม ตามสไตล์ของ เราละค่ะ มันก็พอได้ อย่าไปดูหน้าตานะคะ หน้าตามันก็ งั้นงั้น เอาความอร่อยค่ะทุกคน เน้นความอร่อย อร่อย อร่อยสำหรับคนทำนะคะ มันง่ายดีค่ะ เราไปซื้อเขามันก็ จะหวานค่ะ เขาทำที่นี่มันจะหวาน จะใช้แผ่นน้ำตาล เป็นแผ่นน้ำตาลนะคะ มาทำหน้ามัน มันจะหวานมาก แต่นี่มันไม่หวาน มันจะออก เปรี้ยว เปรี้ยวกับ นี่นะคะ จากข้างในมันก็จะ แบบนี้ เราก็จะโรยๆลงไปเลยค่ะ กินกับกาแฟมันก็จะออกหวานๆเปรี้ยวๆ มันก็จะได้รสชาติ ความหวานความเปรี้ยว เปรี้ยวอมหวาน กลับมาเจอเนื้อครีม ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ
sjuhundratio personer överlever förlisningen. Men ettusen femhundrafjorton människor dör.
แสนจะง่ายได้ลองทำดูกันนะคะ
En av de som omkommer är Joseph LaRoche på sin väg hem till Haiti. Henry Pews farfars bror, eldaren Percy. Dorothy Kendalls morfar Thomas, som hoppades få börja ett nytt liv i Amerika.
มันก็จะมี
Och bävade fars
จะใส่สตรอเบอรี่ก็ได้ค่ะ แต่วันนี้เราลืมซื้อสตรอเบอรี่มา
Titanics förlisning föder hans
ก็ไม่เป็นไรค่ะ ใส่แค่นี้ก็พอ แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ
Jean Leggs far hade turen på sin sida. Samtidigt
เนี่ยจ้ะมันก็จะเป็นแผ่นขนมปังแบบนี้ค่ะ
Hans sjömansbok visar hur högt rederiet
เดี๋ยวเราก็จะทาตรงนี้หน่อยนะคะ
Went back to sea and
อันนี้เป็นชั้นที่สอง
Southampton to New York on Titanic.
อันนี้อย่าว่ากันนะคะ
Favourite island.
มันอาจจะดู เลอะเทอะไปหน่อย
Mackay Bennett hämtar upp både vrakgods och kroppar. Titanic var sin
อันนี้ไม่เอาหน้าตาค่ะ เอาเอาความ <laughs> ความอร่อย
Men allt Mackay Bennett lyckas hitta på sin ohyggliga resa
อร่อยตามภาษาคนทำนะคะ
som flyter omkring.
แต่คนกินไม่รู้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Sympatier från allmänheten.
มันก็จะวางยากนิดหนึ่งค่ะ
Stöd för drabbade familjer.
อุ้ย
Det ges till och med ut en skiva, Be British.
อุ้ยอุ้ย มันก็ ดันวางไม่ตรงอีกค่ะทุกคน ก็จะประมาณนี้ค่ะ ทำง่ายๆ
I maj nittonhundratolv går över hundra elever i en skola
อันนี้จะมีสามชั้นนะคะ
för att bli
มีขนมปังอยู่สามชิ้น
som vill uppmärksamma deras situation.
ทำเหมือนกันค่ะ ทำอย่างเงี้ยไปจน ครบสามอัน
Boys were London on this This photograph would have been taken right here in this wall, this part of the building.
We're used to having our photographs taken as school children and lining up with our school friends, but this is something else. This is completely different. This is children who are united in grief. They've lost a father,
คลิปจะยาวหน่อยนะคะ
and they're all still, it's only a month later that these photographs are taken, and they're all still reeling from the fact that their father won't be coming home.
ทนดู หน่อยนะคะทุกคน เป็นกำลังใจให้ยายหน่อยว่ามันจะออกมาเป็นหน้าตาแบบไหน
Det inrättas en officiell stödfond som samlar in och delar ut pengar. Snart har den fått in över fyrahundraartontusen pund, ungefär trettionio miljoner pund i dagens penningvärde.
นี่ก็ทำชั้นที่สองแล้วค่ะ
Eleanors farfar var eldare på Titanic och dog vid förlisningen. Hon tittade i fondens räkenskapsbok som finns i arkivet i Southampton.
ยายจะชอบ ใส่อันนี้ค่ะ มันจะเปรี้ยวๆดี
Den visar att klassuppdelningen
กินกับกาแฟมันจะ
inte upphör när fartyget förliser.
อร่อย
De insamlade pengarna fördelas lite rättvist.
ไม่ชอบหวานจะมันจะออกมันๆเปรี้ยวๆเค็มๆ
Class A to Class G. So if you were Class A, you were the wife or dependent of an officer, and if you were Class G, then you were the wife or dependent of a stoker or a boiler room man, such as my great-grandmother was.
โอเค
Klass I port skiljer och sex pence i timmen. En styrman kan få ända upp till två pund i veckan. Och pengarna är villkorade. En tjänstekvinna vid namn Ethel O'Neill cyklar runt i Southampton och inspekterar mottagare.
ชั้นที่สามแล้วนะคะ
Det blir känt som dagbesöket.
She would go around the houses of those who were the dependents on the fund to check how they were living, to check where they were spending the money, to check they still needed the money, to check they hadn't remarried, because some of the women, if they did remarry, they were then no longer eligible for the fund from their husband's death. I can imagine these women
โอเค ประมาณนี้ ก่อนนะคะ
probably dreaming of having cleaned their children's dirty dresses,
เดี๋ยว เสร็จแล้วเดี๋ยวจะ ถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งค่ะ แค่นี้ก่อนค่ะ
hiding the liquor bottle perhaps.